สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับ มื้อนี้ยุ้ยหงพาเพื่อนๆมาเบิ่ง เอ่ออุปกรณ์เนาะครับเนาะอุปกรณ์ในการ ถ่ายรูปครับเพื่อนครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดครับสนใจนะครับเนาะ หรือว่าอยากจะได้ ไม้เซลฟี่ครับเพื่อนครับ ราคาประหยัดครับเพื่อนครับ มาแนะนำกันเนาะครับเนาะ รุ่นนี้จะเป็น Selfie Stick L สิบหก นะครับเนาะ L สิบหก ลักษณะ มื้อนี้มา inbox ให้เพื่อนได้เบิ่งกันครับ เพราะว่าในการทำคลิปหรือว่าในการ เอ่อเพื่อนๆท่านใดที่ชอบถ่ายรูปเนาะครับเนาะ ชอบถ่ายรูปแล้วก็ อยากจะซื้อไม้เซลฟี่ดีๆสักอันหนึ่งเนาะครับเนาะราคาบ่แพงครับเพื่อนครับ ราคาบ่แพง นี่ยุ้ยหงซื้อมาประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเพื่อนครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆ เอ่อกดเข้าไปซื้อตามลิงก์ที่ยุ้ยหง ใส่ไว้ใต้คลิปเนาะครับเนาะราคาแค่สามร้อยกว่าบาทเองครับเพื่อนๆครับ ราคาบ่แพงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ยุ้ยหงจะมาแกะให้เบิ่งครับเพื่อนๆครับ มารีวิวให้เบิ่งเนาะครับเนาะ จะเป็นเอ่อไม้เซลฟี่แล้วก็ Bluetooth ด้วยเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะเวลาเรากดถ่ายรูปเหมาะสำหรับ คนที่ชอบถ่ายรูปครับ เวลาไปเที่ยวเนาะครับเนาะเวลาไปเที่ยว ยี่หงก็ลองใส่เบิ่งแล้วก็ ดีมากๆเลยครับเพื่อนครับ แต่ว่า อ่าไปซื้อตามห้างเสียเนาะครับเนาะมันก็จะแพงแน่ครับเพื่อนครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เนาะครับเนาะเพื่อนๆเห็นไหมครับ แต่ว่าถ้ากดซื้อใต้ลิงก์ที่ยูหงโพสต์นี่เนาะครับเนาะแค่สามร้อยกว่าบาทครับเพื่อนครับประหยัดได้มากๆเลยครับ มาเบิ่งกันครับว่าข้างในเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ครับ ก็จะมีคู่มือเนาะครับเนาะมีคู่มือ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ นี่สามารถ สามารถที่จะ ใช้ร่วมกับกล้องได้ด้วยนะครับเนาะตรงนี้ครับ ตั้งกล้อง GoPro เนาะครับเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ เปิดขึ้นมาครับ ตรงนี้จะใส่โทรศัพท์เนาะครับเนาะ โทรศัพท์ ครับ ยาวครับ น่าจะโอ้ยเกือบสองเมตรแล้วครับประมาณสองเมตรครับเพื่อนครับ ความยาว สามารถตั้งได้นะครับเนาะ เป็นขาตั้งกล้องได้ด้วยครับ เวลาเรา บ่มีคนถือกล้องให้หรือว่าบ่มีคนถ่ายรูปให้เราก็สามารถที่จะ กดตัว Bluetooth ครับเพื่อนครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ต่อสัญญาณ Bluetooth เนาะครับเนาะ ตัวต่อสัญญาณ Bluetooth สำหรับ เชื่อมต่อสัญญาณ รับได้หมดทั้ง Android แล้วก็ iOS เนาะครับเนาะนี่ครับ เวลาเราก็จะเชื่อมต่อเราก็ กดสวิตช์ครับปิดเปิดเลยครับ ครับจะมีไฟขึ้นเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมาเชื่อมต่อให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันครับโทรศัพท์ที่อยู่ของใช้อยู่กับเป็น Samsung เนาะครับเนาะเป็น Android เนาะครับเนาะ แล้วก็อันดับแรกเราก็เปิดเลยครับ เปิดตัวรับ Bluetooth เนาะครับเนาะแล้วก็ไปเปิด Bluetooth ครับเพื่อนครับเปิดตัว Bluetooth อ่านะครับ เลื่อนขึ้นครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ น่าจะเป็นตัวนี้เนาะครับเนาะอยู่ของกาลองเชื่อมต่อเบิ่งเนาะครับเนาะ กำลังจับคู่ อ่า ครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยเนาะครับน้องเพื่อนเนาะเดี๋ยวมาลองใส่กล้องเบิงลองกดเบิงนะครับ เป็นนั้นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับเนาะ เราก็ กดออกครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปเบิงเนาะครับน้องเพื่อนเนาะ นี่สามารถหมุนได้เนาะครับน้องเพื่อนเนาะ จะถ่ายแนวตั้งหรือว่าจะถ่ายแนวนอนเนาะครับเนาะ ถ่ายแนวตั้งก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ กล้อง ปึ๊บ อันนี้เราจะเป็นไม้เซลฟี่ครับ ไม้เซลฟี่ ปึ๊บ ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อก ตัวล็อกครับ ล็อกให้มันแน่นนะครับเขาต้องการเอ่อ องศาใดเขาก็ ปรับเอาเนาะครับเนาะ ปรับได้ง่ายๆครับหมุนตรงนี้ครับ ครับ แล้วก็ล็อก ยืดออกไปนะครับ ครับ นี่นะครับเนาะ ทดสอบดูนะครับ ยุ้ยหงจะกดถ่ายนะครับเพื่อนๆครับ ดูนะครับ หนึ่งสอง ปั๊บ เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีมากๆเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวยุ้ยหงจะทิมลิงก์ไว้ครับเพื่อนครับ ถูกมากๆเลยครับ ถ้าเข้าไปซื้อตามห้างเสียนะครับเนาะราคาเนี่ยเกือบพันครับเพื่อนครับเก้าร้อยเก้าสิบบาท เป็นขาตั้ง แล้วก็เป็นไม้เซลฟี่ที่ ดีมากๆเลยครับวัสดุแข็งแรงทนทานนะครับเนาะ ประมาณสามร้อยกว่าบาทครับเพื่อนๆครับ ถูกมากๆเลยครับ วัสดุแข็งแรง ทนทาน ครับ พรีเมียมนะครับเนาะวัสดุของเขาอุปกรณ์ของเขานี่แข็งแรงครับเพื่อนครับ แข็งแรง ซื้อตามห้างกับ กับพันนะครับเพื่อนครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทเนาะที่ผมซื้อมา เพื่อนๆท่านใดสนใจก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้เนาะครับเนาะ ราคาสามร้อยกว่าบาทครับบ่แพงครับเพื่อนครับช่องทางของ Shopee ออนไลน์นะครับเนาะ จะส่งฟรีทั่วประเทศ คลิปนี้ยุหงก็ต้องขอลาไปก่อนครับเพื่อนครับ จังไหนแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ